Hello, good morning for everyone. Welcome back again in English class by Teacher Om. For today, we will learn about Unit six Sport Day. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูอ้อมนั่นเอง ซึ่งวันนี้พบกันในบทที่ หก กับเกี่ยวกับเรื่องของ Sport Day นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับกีฬานะคะ เราก็จะมาเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬากัน ซึ่งวันนี้เราก็พบกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเวลาเดิม เวลาชั่วโมงที่ สาม ของเรานะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานั่นเองนะคะของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับกีฬาต่างๆนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้คำศัพท์กัน มาดูคำแรกค่ะ คำแรกนะคะคำว่าอะไรเห็นแล้วรูปนี้นะคะ volleyball นะคะสะกดนะคะตัวแรกนะคะ V O L L E Y B A L L volleyball กีฬาวอลเลย์บอลนะคะ ต่อมาคำที่สองค่ะ รูปนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะ คือ badminton นะคะ badminton ก็สะกดนะคะ B A D M I N T O N badminton กีฬาแบดมินตันนะคะ ต่อมาค่ะ เห็นรูปนี้แล้วรู้จักแล้วใช่ไหมคะ baseball B A S E B A L L baseball กีฬาเบสบอลนั่นเอง ต่อมานะคะ table tennis นะคะ T A B L E T I N N I S table tennis ในที่นี้นะคะ นอกจากจะใช้คำว่า table tennis ในกีฬาประเภทปิงปองแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะใช้ทับศัพท์ได้ปิงปองก็ได้เลยนะคะ P I N G P O N G ping pong นะคะ กีฬาปิงปองนั่นเอง ต่อมาค่ะ skateboarding S K A T E B O A R D I N G skateboarding การเล่นสเก็ตบอร์ดนั่นเอง ต่อมาค่ะ race race แปลว่าการวิ่งแข่งนะคะ R A C E race การวิ่งแข่งนั่นเอง ต่อมาค่ะ basketball basketball ก็ B A S K E T B A L L basketball กีฬาบาสเกตบอลนั่นเอง ต่อมาค่ะ F O O T B A L L football football หรือกีฬาเล่นฟุตบอลนั่นเองนะคะ ในที่นี้อาจจะใช้คำว่า soccer ก็ได้เหมือนกันนะคะ S O C C E R soccer กีฬาฟุตบอลเหมือนกัน ในส่วนนี้ก็จะเข้าสู่กิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ ดูนะคะก็จะให้นักเรียนจดคำศัพท์ต่อไปนี้ลงในสมุดนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ สามสิบห้า คำด้วยกันนะคะ เมื่อจดใส่สมุดแล้วก็ลองฝึกอ่านไปดูนะคะว่ามีกีฬาอะไรบ้างนะคะ ทั้งหมด สามสิบห้า คำจะได้ลักษณะนี้นะคะ ยังไงลองไปจดลงสมุดดูนะคะคัดให้สวยๆเลยนะคะ แล้วกลับพบกันใหม่นะคะกับชั่วโมงหน้าของเรานะคะ See you next time. Good luck for everyone. Bye bye.